สวัสดีครับ ผม Julanit Wangviwat กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามนิสสันเชียงใหม่ครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันใน สาม จังหวัดภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอนนะครับ ดำเนินธุรกิจมาแล้ว ยี่สิบหก ปี สิ่งที่เป็นคติประจำใจก็คือ work hard play harder ผมเชื่อว่าการทำงานถ้าเราทุ่มเทให้มันกับมันเต็มที่เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกันครับ การใช้ชีวิตหลังจากที่ทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ความสุขซึ่งเป็นรางวัลของชีวิต ผมคิดว่าทุกๆคนก็คงคิดเช่นเดียวกันนะครับ ทำไมถึงมาทำธุรกิจนี้ เป็นความชอบส่วนตัวในเรื่องของธุรกิจยานยนต์ แล้วก็รถยนต์นิสสันเป็นรถยนต์ที่เคยใช้ในอดีตตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ก็เป็นรถที่มีเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เลยหลงรักตัวแบรนด์ของนิสสัน แล้วก็เทคโนโลยีของนิสสัน โดยเฉพาะหลายๆท่านคงรู้จักก็คือ จี ที อาร์ Skyline นะครับ ก็เป็นรถญี่ปุ่นที่สามารถเทียบชั้นกับรถซุปเปอร์คาร์ของแบรนด์ยุโรปต่างๆได้ ก็นี่เป็นการเริ่มต้นธุรกิจจากความชอบส่วนตัวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจมาเนี่ยเป็นงานบริการนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือการให้บริการลูกค้าให้ได้ตามมาตรฐาน และก็เกินมาตรฐานสิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง นี่คือสิ่งที่เป็นปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของนิสสันเชียงใหม่นะครับ เราพัฒนาพนักงานพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆตลอดเวลาเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าสูงสุดนะครับ สิ่งที่จะมองว่าเป็นความสุขนะครับสำหรับการทำธุรกิจก็คือการสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการแล้ว มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับกลับออกไปนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังกับพนักงานเราทุกๆคน แล้วก็เรื่องของความสำเร็จนะครับ ก็แน่นอนเป็นเรื่องของการที่เราสามารถดำเนินธุรกิจมาได้ถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการที่จะพัฒนาองค์กรเราต่อไปให้เป็นองค์กรที่เป็นดีลเลอร์รถยนต์ของนิสสันที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขตภาคเหนือตามที่เราได้รับมอบหมายมานะครับ เราตอนนี้เรามีถึงเจ็ดสาขาแล้ว แล้วก็จะมีการเปิดสาขาเพิ่มต่อไปในอนาคตครับ สิ่งที่อยากจะบอกว่า บี เอ็น ไอ ให้อะไรกับผมก็คือ บี เอ็น ไอ ให้องค์ความรู้ใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของมิตรภาพที่ดี แล้วก็การต่อยอดธุรกิจจากมุมมองเดิมๆที่เราเคยมองอยู่ในกรอบของเราเนี่ย เมื่อเรามามาเป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ เนี่ย เราได้มุมมองใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้องค์ความรู้ใหม่ๆที่มาจากเพื่อนธุรกิจที่แตกต่างกับเรา ก็สามารถนำเอามาพัฒนาธุรกิจของเราเพื่อต่อยอดต่อไปในอนาคตได้ครับ